ต้องเบิ้ลไหม ยังไม่ต้องเบิ้ลเหรอครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Stop Bike ครับตอนนี้ผมอยู่ในรายการของ Asia Road Racing สนามแรกซึ่งจะมาทำการแข่งขันกันที่สนามช้าง International Circuit ครับและอีกรุ่นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นก้าวแรกของนักแข่งหลายๆคนนะครับซึ่ง Honda เขาก็มีการ การปลูกฝังขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นรถแบบนะครับขึ้นมาเพื่อให้นักแข่งได้มีโอกาสเข้ามาทำการแข่งขันนะครับและอย่าง Thailand Talent เองก็เป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นก่อนที่จะก้าวขึ้นไปสู่รายการ MotoGP ซึ่งนักแข่งไทยในสังกัด Honda หลายๆคนเองก็ เคยผ่านจุดนี้มาแล้วและคนที่อยู่ข้างหลังผมนะครับกับดีมแนะนำ เอาสวัสดีครับแนะนำชื่อจริงนิดนึงผมว่าลืมชื่อจริงไว้เนี่ย
สวัสดีครับ ชื่อดีมสิทธิศักดิ์อ่อนเฉวียงครับ
เออเรียกกันแต่ชื่อเล่นจนลืมชื่อจริงไปแล้วอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกับดีมกันว่าการเริ่มต้นของเขาอ่ะ การเริ่มต้นที่จะขึ้นมาแข่งในรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะดีมเองทำหน้าที่ เป็นโค้ช
ครับผมดีมดีมทำหน้าที่ปีนี้ดีมทำหน้าที่เป็นโค้ชให้
ใช่ไหมครับ
Academy แล้วก็ Thailand Talent ครับทั้งทั้งสองรายการเลยครับ
คือตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมาเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นยันยันจะไปเอเชียเลยครับ
อ๋องั้นก็จะเห็นจะเห็นโครงสร้างทั้งหมดของของรายการอยู่แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็เด็กที่จะเข้ามาขี่ใน Academy ได้ก็คือ
เราจะไปคัดตามภาคมาครับคือจะมีสี่ภาคเราจะคัดภาคละสิบคนสิบคนแล้วเราจะมาคัดอีกทีที่ที่กรุงเทพที่กรุงเทพเราจะคัดเอายี่สิบคนแต่ปีนี้เราได้สิบแปดคนครับ
ตามภาค ครับ จนขึ้นมาขี่ในรายการนี้ได้และถ้าเกิด นักแข่งมีผลงานจากรายการนี้ไปไหนต่อได้ครับ
ใช่ครับ พอมีผลงานในรายการนี้เราจะส่งไปคัดในรายการ Asia Talent ครับ Asia Talent ใช่ครับเหมือนเหมือนพี่ก้องสมเกียรติแล้วก็
เอเชีย อืม ครับ
ทัชกรบัวศรี
อ่า
ทั้งทั้งสองคนนี้ก็อยู่ในเส้นทางนี้ครับผม
ก็ต้องผ่านก็ต้องผ่านแบบนี้มาเหมือนกัน
ก็ต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนใช่ครับผม
อืม
ได้ครับ
แล้วในรุ่นนี้เราเห็นมีต่างชาติ มาร่วมทำการแข่งขันด้วย
ครับ
คัดมายังไงครับ
ก็ชาวต่างชาติก็จะคัดแต่ละประเทศนั้นๆเขาก็จะคัดเข้ามาสองคนสองคนสองคนแต่ละชาติจะได้ได้สิทธิ์สองคนครับ
ครับ จะเอาแค่ในย่านอาเซียน
อาเซียนครับอาเซียนแต่ปี
อ๋อ
ปีนี้เหมือนกับมีทางสเปนมาแต่ว่าเหมือนกับเขาเขายกเลิกด้วยด้วยเรื่องเรื่อง เอ่อเรื่อง budget เรื่องอะไรก็
อ่าอ่าอ่า
ประมาณนะครับแต่ก็ก็มีมาเข้ามาขอขอเราเข้ามาครับแต่ว่ามันมันคนละฝั่งเขาก็เลยยังไม่เนี่ย
นะ นี่แหละครับจุดเริ่มต้นรถที่ใช้อยู่
เป็นรถ
เป็น
NSF สองร้อยห้าสิบครับผม
สองร้อยห้าสิบนะครับและเห็นบอกว่าในปีนี้รถทุกคัน
ครับ
จะต้องเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยจะเปลี่ยนโซ่สเตอร์ได้
เมื่อก่อนใช่ครับมีเปลี่ยนโซ่สเตอร์ได้ครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันก็จะมีของเรื่อง ช่วงโช้คนิดหน่อยครับเพราะว่าเด็กแต่ละคนน้ำหนักค่อนข้างที่จะแตกต่างกันแล้วก็ส่วนสูงที่จะแตกต่างกันแต่ position ต่างๆเราจะเป็น
ครับ
standard ก่อนแล้วค่อยมาปรับหาปรับหาในเรื่องของน้ำหนักและส่วนสูงของเด็กที่ขี่คันนั้นๆครับอย่างเช่นแฮนด์อย่างเงี้ยบางคนก็จะหุบเกินไปบางคนก็จะกางเกินไป
อืม อ๋อ อ๋ออันนี้ก็ปรับได้นะครับ
อ่าอะไรประมาณ ปรับได้ปกติครับโช้คก็ปรับได้นิดหน่อยครับแต่ว่า
ครับ
ก่อนที่จะปรับก็ต้องมาอธิบายให้เราฟังก่อนว่าทำไมถึงปรับเป็นเพราะอะไรถึงจะปรับรถมีอาการแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
จะจะต้องทำให้เด็กเรียนรู้ด้วยว่าปรับแบบนี้ไปเพื่ออะไรปรับแบบนี้จะได้อะไร
อืม
เด็กจะได้ต่อยอดไปในรายการสูงๆต่อไปได้ครับ
อ๋อมีเหตุผลอยู่ไม่ใช่แบบนึกจะปรับก็ปรับ
มีเหตุผลครับ ใช่ครับ
ครับ
ต้องต้องมีเหตุผลก่อนครับ
ครับทั้งโช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังเลยใช่ไหมครับ
โช้คหน้าแล้วก็โช้คหลังครับแต่
อืม
ส่วนทุกอย่างเหมือนกันหมดครับ
ครับนอกนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมด
ทุกอย่างเหมือนกันหมดโซ่สเตอร์ก็เหมือนกันครับ
ครับเดี๋ยวมาดู
เท่ากันหมดเลยครับ
แล้วอย่างยางเปลี่ยนได้ยังไงได้บ้างเอ่ย
ยางยางเนี่ยเราจะใช้ ทั้งหมดคือ สองคู่ครับ
ครับ
สองคู่จะใช้เป็นใช้แข่งใช้แข่ง race หนึ่งกับ race สองส่วนยางเก่ายางเก่าที่ใช้กับ
ครับ
race หนึ่งกับ race สองเนี่ยจะใช้เป็นการไปซ้อมในของสนามถัดไป เราจะฝึกให้เด็กใช้ยางเก่าจนจนสามารถ control ว่ายางเก่าขี่แบบนี้ยางใหม่ขี่แบบนี้พอเราเราสามารถขี่ยางเก่าได้แม่นยำแล้วก็เร็ว
ครับ
พอเราเปลี่ยนยางใหม่ไปเวลามันจะเร็วขึ้นแน่นอน
ทุกอย่างมันมีเหตุผลนะครับทุกอย่างมีเหตุผลแล้วก็ แล้ว อย่างตัวรถ
ครับผม
ตัวเฟรม
ตัว
ไปถ่ายข้างหลังได้ไหม
ได้ได้
เนาะเนาะไปถ่ายข้างหลังได้ อันนี้ เขากะกำลังจะเริ่มแบบเตรียมตัวทำการ qualify
qualify ครับ qualify สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าครับ
ครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างข้างหลังรถนี่
สิบเอ็ดโมงสี่สิบครับ
อืมนะครับ นี่ อย่างคันนี้นะครับ
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นสองคันนี้ก็จะเป็นรถ spare รถ spare ในที่นี้หมายถึงว่าเวลาออกไป qualify แล้วรถมีปัญหาหรือว่าอะไรเราจะสามารถเปลี่ยนคันใหม่แล้วลงไปได้เลย เปลี่ยนแค่ fairing fairing ด้านบนแล้วก็ด้านล่างจะเป็นเบอร์รถแข่งของเขาเองอยู่แล้ว
ครับ
แต่นี่จะเป็นรถ
fairing
spare
fairing สามารถถอดแล้วก็ออกได้เลย
ถอดถอดได้ง่ายเลยครับ มีแค่สี่ตัวนี่ครับ
ครับ
สี่ตัวมีตัวนี้ตัวนี้สองฝั่งครับ แล้วก็ถอดออกได้เลยใช่ครับ
อืมแล้วก็ถอดออกได้เลย
เร็วครับ
ตอนนี้เวลา ของตัวรถคันนี้ เร็วที่สุดอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับผม ตอนนี้เร็วที่สุดอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดแปด ครับของ
หนึ่งนาทีสี่สิบแปดจุดแปดในสนามช้างนะ
สี่สิบแปดจุดแปด ครับผม
ใช่ไหม
ณ ณ ตอนนี้นะครับณตอนนี้คือเมื่อวานเพิ่งซ้อมไปครับ
ครับ
แต่ถ้าเวลาที่ดีที่สุดในรุ่นนี้ของเราจะเป็นอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
แปด ครับ คือน้องน้องมิกธนละอองปิวเคยทำไว้ของปีที่แล้ว
นะครับมาไหนๆก็ดูแลอันนี้พี่ปั้นนะครับพี่ปั้นเขากำลังปรับเซ็ตโช้คอยู่เลย
อันนี้ ใช่ครับอันนี้เป็นช่างประจำทีม
นะครับ เนี่ยครับ
Honda ที ที ซี เลยครับ
ครับผมนี่นะครับมาดูมาดูตัวรถกันตัวเฟรมอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเฟรมอลูมิเนียมโช้ค upside down ของโชว่านะครับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เนาะ
แต่ทุกอย่างนี้จะเป็น standard หมดเลยครับ
เป็น standard มาจากรถตัวนี้
standard หมดเลย
import มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นใช่ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคัน
เป็นรถสูตรเดิมโรงงาน
ใช่ครับ รถสูตรเดิมโรงงาน
เพราะว่าถ้าไปอยู่ในเกมของ โมโต ทรี แล้วในตรงนั้นน่ะเขาก็สามารถปรับเซตได้
ปรับเซตได้ทั้งหมดคือน่าจะเป็นพวกโช้คหน้าโช้คหลังท่อ
ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะ modify เครื่องได้นิดหน่อยครับ แต่ว่า ซี ซี น่าจะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ
เนาะ
ใช่ครับผม
นี่มาดูแผงหม้อน้ำของเขากันครับ เป็นหม้อน้ำจอโค้งด้วยนะแล้วก็ ดูลักษณะของตัวเครื่องยนต์ มันเหมือนเอ็นไปอยู่ด้านหลังอ่ะ
ครับ เป็นบล็อกรถสูตรเลยครับ
ครับเป็นบล็อกรถสูตร
เป็นบล็อกเหมือนกับ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ
อืม
ที่เป็นตัววิบากเหมือนกันครับ
ครับอืมมันจะไม่ได้ไปตั้งก้าวตั้งอย่างนี้นะ
บล็อกจะคล้ายๆกัน ใช่ครับผม
แล้วก็
แล้วตั้งเอียงๆมาด้านหลังนิดนึงครับ
ครับตัวนี้เป็นขนาดลูกสูบเขาที่ถามมาเมื่อสักครู่นะเป็นลูกสูบมีขนาดเจ็ดสิบแปดมิลชักห้าสิบสอง นะครับแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเอ่ออะไรนะ ลูกสูบเดี่ยว
ครับผม
ดี โอ เอช ซี เนาะสี่วาล์ว แรงม้าพอทราบไหมฟิล์ม
แรงม้าเหรอครับอืมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับอันนี้ไม่มั่นใจเลย
อ๋อ แต่ ถ้าแรงม้าเนี่ยถ้าผมจำไม่ได้นะอยู่
น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดหรือสี่สิบสองนี่มั้งครับ
ครับอยู่ประมาณนี้เนาะราวๆเนี้ยประมาณสี่สิบกว่าเนาะ
คิดคิดคิดว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันรอบประมาณนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะเนี่ยตัวรถมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะเท่าไหร่เองสี่แปดสิบโลมั้ง
ครับผม ประประมาณนี้ครับประมาณ
เนาะ นะครับก็เลยเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อว่า ใครที่ดู ผ่านช่อง Stop Bike อยู่แล้วก็สนใจอยากที่จะเข้ามาร่วมทำการแข่งขันในรายการของ Honda เขาก็ประมาณนี้ครับเส้นทางโดยที่พี่ดีมของเราได้อธิบายไปตั้งตอนเมื่อตอนต้นนะครับ อันนี้กำลังปรับโช้คหน้าอยู่ อืมนะครับ ก็ประมาณนี้พี่ดีมของเราอุตส่าห์พาพาทัวร์
ทัวร์ครับพาทัวร์
พาพาทัวร์โหต้องขอบคุณมากเลยไม่ได้ไม่ได้คุยกับเขามานานมาก
พาทัวร์ครับ ครับก็จะเขินเขินกล้องหน่อยครับไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยชินครับผม
<laughs> เขาไม่ได้คุยกับเขามานานมากก็
ครับเด็กๆที่จะขึ้นมาขี่ก็อยากจะให้เป็นเริ่มตั้งแต่เด็กครับเพราะว่าถ้าถ้าเราเริ่มกันตอนโตแล้วเราจะกลัวความเร็วแต่ถ้าเราฝึกมาตั้งแต่เด็กคือมันจะมันจะเป็นรถที่ความเร็วที่มันยังไม่มากแล้วมันสามารถชินกับความเร็วเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มเด็กมันก็เลยเร็วขึ้นโดยอัตโนมัติครับ
ครับ ครับ เออ เนาะ
ใช่ครับ
ได้วิชาความรู้จากพี่ดีมด้วยลองมาสัมผัสดูครับกับรายการของ Honda ซึ่งเขามีรถแบบให้ วาง pattern ให้กับนักแข่งอยู่แล้วจนก้าวไปสู่ MotoGP
ครับผม ครับ ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ดีมมากเลยที่มาพูดคุยกับ Stop Bike ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับ